สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำ Artisan Bread หรือขนมปังเปลือกแข็งนะคะ ก็จะมีแป้งน้ำเกลือยีสต์นะคะนำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ขนมปัง artisan คือขนมปังเปลือกแข็งที่ข้างนอกแข็งแต่ข้างในนุ่มนะคะ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเละหรืออะไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็แรปไว้แล้วก็นำไปใส่ไว้ในตู้เย็น 1 คืนค่ะ หลังจากตอนเช้ามาเราก็นำมาสะบัดพับสะบัดพับสัก 5 รอบนะคะ แล้วเราก็นำมานวดนวดคลึงคลึงให้เป็นรูปวงกลมนะคะ รองด้วยกระดาษไขนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ให้มันฟูขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็กรีดหน้าขนมปังนะคะ เอาใส่ในหม้อ
หม้อนี้เราเอาเข้าเตาอบไว้ก่อนแล้ว
ที่เราไว้
30 นาทีนะคะ
อบไว้ก่อนแล้วนะคะ
อบแบบปิดหม้อ 30 นาที เปิดหม้ออีก 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปัง artisan ค่ะ
อุ้ย Artisan Bread.